สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว การแกะการ์ดโอเดนย่ากัน ผมซื้อมาแพ็คหนึ่งนะ จะมีอันเนี้ยสี่กล่อง จุ๊บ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  แล้วก็กล่องนี้สี่กล่อง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ก็จะเป็นลายเนี้ยแหละ เนี่ย เสียงอาจจะแปลกๆนะ <laughs> ไม่สบาย โอเคครับ หนึ่งกล่องก็จะมีสองซอง อันนี้สี่กล่องก็แปด แปดซองอันนี้แปดซอง มา อันนี้ผมเรียงเลยนะ เรียงแบบ อันนี้กล่องแรก กล่องสอง กล่องสาม กล่องสี่ อะไรเงี้ย เรียงเลย อ่ะ ใบแรกก่อนแล้วกันนะ จุ๊บ อ่า อือหือ ชูกำลัง ซองที่สอง สีแดงๆนะ น่าจะเป็นการ์ด ไอเนี้ย ป๊าบ กัปตันโอเดนย่า กัปตันโซเดียมกับทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย ปั๊บ นายนิยบาลชาวนา กับโอเดนย่าอร่อยมาก ยังไม่มีตัวปั๊มเลยนะเนี่ย <laughs> มันมีการ์ดพิเศษด้วยนะ ไม่รู้จะได้เปล่า ชึบ นายนิยบาลกล้าม ตีแม่ <laughs> ปับ แม่กบ เฮ้ย ของดี วิบวับด้วยเนี่ย เห็นไหม เห็นกล้องปะ วิบวับนะ เอ้ย ได้ละ ได้ของดีละ มา อุ้ย ข้างหน้ามันฉีกไปแล้วอะ บำเพ็ญประโยชน์ <gasps> เฮ้ย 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 โอ้โห เสียงแหบ <laughs> โอเดนย่า อุ้ย ได้แล้ว แถวไอ้ตัวนี้ จะได้เพิ่มมั้ยเนี่ย อึ ชึบชึบชึบ ปั๊บ ชาวบ้านขายน้ำกับ อือหือ ธรรมดาเลย เอ้ย โอ้โห คุ้มแล้วเนี่ย ได้ใบหนึ่งนี่คุ้มเลยนะเนี่ย มา สุดท้ายละ ซองสุดท้ายละ ของกล่องนี้นะ ป๊าบ อือหือ การ์ดวิบวับ แต่มันไม่ค่อยวิบวับเท่าไหร่เลยอะ แต่วิบวับนะ โอ้โห ไม่มีอะไรหมานเท่านี้ละ เนี่ย มันจะมีแบบปั๊มโอเดนย่าอยู่ ต่อไปนี่ แปดซอง สี่กล่อง เรียงเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ จะได้เปล่า จะได้อีกใบเปล่า ส่วนใหญ่ไม่น่าได้หรอกมั้ง ได้แค่ แพ็คละใบมั้ง Only one ป๊าบ ตีแม่อีกแล้ว อืม ปึ๊บ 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 ปั๊บ อื้อหือ รัฐทุย เอาไว้คอมโบกันนะเนี่ย สองใบนี้ ปั๊บ <laughs> โอ้ เกลือ ปึ๊บ อือหือ นนทก โอเค อึช เทวดาตำรวจ กับ อือหือ โล่มนุษย์ รั้วของชาติ ดีดีดี อันนี้ดีอยู่ อยากเจอนี่ว่ะ อยากได้การ์ดความเจริญอะ แกะโอเดนย่ามาตั้งนานไม่เคยได้เลย ปั๊บ ช่างแอร์ดวงซวย บำเพ็ญประโยชน์อีกแล้ว เหลือสองใบสุดท้ายแล้วนะ ปึ๊บ ลูกค้าชาบู กับ โอ้โห กระทะทองแดงอีกแล้ว ซองสุดท้าย ซองสุดท้ายแล้ว ชึดชึดชึด โอ้โห เจ้าของร้านชาบู ดูดิ ลูกค้า เจ้าของร้าน <sighs> โอเค <laughs> คุ้ม คุ้มเลย ได้การ์ดใบนี้ โอ้โห โอเดนย่า คุ้มแหละ คุ้มแหละ โอเคครับ ก็จบแล้วนะ สำหรับ สำหรับ ตุ้ย สำหรับ สำหรับการรีวิว แกะการ์ดโอเดนย่านะ นี่ ผมเรียง เรียงแถวไปเลย ให้ ให้พวกคุณมโนเอาว่าแถวไหนดีสุด <laughs> เผื่อจะไปซื้อ บางคนมันขายแยกนะ กล่องนี้ กล่องนี้แบบราคาหนึ่ง อีกกล่องนี้ราคาหนึ่งอะไรเงี้ย บางที่มันขายแยก แล้วแต่นะ แต่จริงๆอ่ะ การ์ดอ่ะเขาสุ่มไว้แหละ ว่าแบบ อันนี้อะไร อันนี้อะไร แต่มัน มันไม่ได้แบบรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ <laughs> แต่ผมเรียงไว้ให้พวกคุณมโนเอา โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ฝากกดติดตามเยอะๆนะครับ ในอนาคตอาจจะมีแจกของอะไรเงี้ย ขอบคุณครับ